เฮ้ยเฮ้ยมา บวกกันดิเฮ้ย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 มา มาโดนโดนมึง โดน มาดิ ทุกคนโดนหลายทีนะทุกคน มันหนีเลยเว้ย โดนมีดอาจารย์แล้วโดนหลายทีเลย บอกแล้ว อย่ามายุ่งแถวนี้ ทุกคนคันหนีแล้ว โห ทุกคนต้องขอโทษผมไม่กล้าชี้นะเปื้อนกับอะไรผมจะมาให้ดูมีดนะทุกคนพิจารณากันเอง มา ไอ้ลูกศิษย์อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไอ้ลูกศิษย์อะ ไอ้ลูกศิษย์ตัวเมื่อกี้ออกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ตรงเนี้ยทุกคน จัดการอาจารย์มันได้แล้วเหลือไอ้ลูกศิษย์ตัวเดียวนะ นี่วะ ไอ้ผมก็เดือดเหมือนกันนะทุกคน ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้าน้าอาทุกคนด้วยครับผมคือว่า วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ลุงกับลูกศิษย์ที่แบบว่า มันคือยังไงผมไม่ได้มานานเลยนะแต่ว่าชาวบ้านเขามาเล่าให้ผมฟัง เมื่อวานนะมาเล่าว่าเขามาตกปลาบริเวณที่ตรงนี้แล้วจะมีลุงคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นอาจารย์แบบว่าเล่นไสยศาสตร์หรือว่าอะไรมนต์ดำเข้าตัวแล้วก็เขายังไม่ไปเกิดหรือว่าอะไรแต่ลูกศิษย์เขาคือว่าเขาไม่เจอมีแต่ลุงคนหนึ่งเขาบอกว่าผมอาจจะขาวๆแล้วก็หน้าตาน่ากลัวมากผอมแกกเลยนะ ป้าคนหนึ่งเขามาตกปลาอยู่บ่อนี่เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะชี้ให้ทุกคนนะแต่ว่า ผมได้มา ก่อนที่ผมจะมาพิสูจน์เนี่ยผมต้องอย่างนี้ดีกว่าทุกคน ผมต้องมาพิสูจน์ความจริงนะทุกคนเพราะว่า มันหายไปเกือบปีนะ ไอ้ลุงที่แบบว่ากับลูกศิษย์ที่แบบว่ารักษาคืน ทำไปทำมาไม่รักษาให้หายแล้วก็รักษาให้เจ็บอย่างนู้นอย่างนี้ ที่ไหนได้ครับเป็นแบบว่า18มงกุฎก็พูดได้นะหรือว่า100มงกุฎก็พูดได้คือหลอกลวงชาวบ้านเพื่อได้ว่าเขา รักษาหายครึ่งหนึ่งไม่หายครึ่งหนึ่งอย่างนู้นอย่างนี้และวันใดวันหนึ่งเนี่ยของเข้าตัวนั้นทุกคนแต่ทุกวันนี้ลูกศิษย์เขานี่คือผมอุ้ย ทุกคนเสียงหมาเห่าด้วยนะ แค่ผมเปิดกล้องนะ เขียนแค่ไหนเสียงหมาเห่า แต่ว่าถามว่าห่างไกลจากหมู่บ้านไหม ห่างไกลอยู่แต่ว่าจะมีหมาที่เขามาปล่อยเจาะเขามาปล่อยหมาไว้ทิ้งนะบริเวณแบบว่าไกลเหมือนกันเขามาปล่อยทิ้งไว้ แบบว่าหมาพวกนี้ เจ้าของบ้านหรือว่าอะไรเขามาปล่อยทิ้ง เรื่องนี้เราตัดทิ้งดีกว่าทุกคน เอาอันนี้ เราจะไม่พิสูจน์ลุงคนที่แบบว่ากับลูกศิษย์ที่เล่นมนต์หรือว่ามีวิชาอาคมหรือว่าที่รักษาคือนะ เกี่ยวกับพวกสมุนไพรอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ว่าเขาปิดชีพคือว่าตายเพราะเวรกรรมของเขานะทุกคน เพราะว่าในคืนนี้ ก็ตอนนี้ก็ เวลาใกล้จะมืดแล้วนะ ประมาณอีก 1 นาที ผมจะคุยให้ถึงอีก 1 นาทีนะ พอมืดปุ๊บผมจะไปพิสูจน์เลย ป้าคนนั้นเขาเล่าให้ผมฟังนะทุกคน เขาบอกเขามาตกปลาอยู่ดีๆ เพราะกลางคืนนี้ปลามันจะกินดีมากเลยนะ เขาบอกมีทั้งปลากระทิงนะ ปลากระทิงกับพวกปลาตะกรับอ่ะทุกคน อุ้ย มีพวกปลาตะกรับ เสียงอะไรครัว ทุกคนในค่ำคืนนี้คือว่า ผมจะมาพิสูจน์อีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มออกอาละวาดใหญ่นะ เมื่อผ่านมา 5-6 เดือนหรือว่า 7-8 เดือนนะ ผมมา สังหารเขาหรือว่าผมมาปะทะกับเขาเสร็จแล้วนะ เขาคือหายไปแล้วนะ ทุกวันนี้ เขาเริ่มกลับมาแบบว่ากลับมาทำร้ายชาวบ้านอีกแล้ว เอาอันนี้ทุกคน คืนนี้คือ ผมก็เอานี่มีดอาจารย์มาทุกคน ผม ต้องเตรียมพร้อมนะทุกคน ตอนนี้คือว่า ผมไปปลุกเสกมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผม อาจารย์ผมให้ปลุกเสก เพราะไอ้คืนนั้นที่ผม ไปฟันสมิงที่แบบว่าฝั่งพม่านะ แบบว่าสมิงก็มีของดีอยู่ ของผมอาจจะเสื่อมเล็กๆน้อยๆ แต่อาจารย์ได้เป่าให้ผมเสร็จแล้ว แล้วก็หนังกระติกก็ผมเอามานะทุกคน ไม่ใช่ไม่เอามานะ ผมเตรียมพร้อม ทุกอย่าง ให้ PSC ทุกคนได้เห็นเลย นี่ครับทุกคน ตอนนี้ก็ปลุกเสกเสร็จแล้ว เขาบอกว่าต้องมีรูปผู้หญิงหรือว่าอย่างกับมี นมอะไร หรือว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะ อาถรรพ์มากกว่านี้ อาจจะยิงแล้วร้องหรือว่าเจ็บเลย เอาอย่างนี้ทุกคน ของดีเราจะไม่คุยให้ พี่ๆ FC รู้ดีกว่า พอเรามีอะไร เอาอย่างนี้ทุกคน ตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่ผมจะแบบ จะไปดู ผู้ชายหรือว่า อาจจะเป็นผีโพงนี่ผมว่าอาจจะไม่ใช่ น่าจะเป็นคนที่เล่นของหรือว่ามนต์เข้าของหรือว่า มันอย่างนี้ เอาอย่างนี้ทุกคน ผมก็คุยแล้วเจ็บคอ ผมคุยไม่ถูกนะ เขาเล่าประวัติมาครึ่งหนึ่ง ผมจะเล่ามากกว่านั้นก็ไม่ได้ เพื่อไม่เสียเวลา เราไปกันดีกว่าทุกคน เอาละทุกคน เอาละครับทุกคน ตอนนี้ นี่นะ เมื่อก่อนคือว่า หุ้ย เสียงหมามาจากไหนวะ นี่นะทุกคน เมื่อก่อนอาจจะเป็นบ้านเขาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะชี้ให้พี่ๆ ทุกคนได้ดูก่อนนะ อาจจะเป็นบ้านเขานะทุกคน ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อที่ชาวบ้านเขาได้ตกปลานะทุกคน เดี๋ยวผมต้องขอโทษก่อน เอาไฟฉาย นี่ มองอะไรไม่เห็นเลยนะทุกคน ยังกับมันมืดแล้ว นี่นะทุกคน บ่อนี่ตกปลา เขาบอกว่าพวกปลากระทิงพวกอะไร ได้ดีมากนะ นี่ บริเวณนี้นะทุกคน ผมไม่ได้มาเกือบ 7-8 เดือนแล้วนะ ทุกคนน่าจะจำได้นะ ผมไม่รู้ว่าจะมีจริงอย่างที่ป้าเขาเล่าหรือเปล่า เขาบอกเขาตกปลาตรงเนี้ยกินดีมากเลยบ่อแห่งนี้ ยิ่งใกล้หน้าแล้งนี่นะ ปลากินดีมาก แต่ว่าคืนนี้ผมจะได้เจอไอ้ลุงแบบว่าที่เสียชีวิต หรือพูดได้คำเดียวว่าหมอผีก็แล้วกันทุกคน เรียกว่าหมอผีก็แล้วกัน ทุกคน เสียงหมาไล่กัดอะไรวะ เสียงอะไรวะทุกคน มันคืออะไรวะทุกคน หมาเจออะไรวะ หมาวิ่งหนีเลยทุกคน เมื่อก่อนผมเคยเจออยู่บริเวณนี้นะ แต่ตอนนี้มันอยู่อีกหรือเปล่าไม่รู้นะ ทุกคน ใครวะ ทุกคน ทุกคนเห็นไหม ใครวะ ใครวะเฮ้ย ใครวะ ทุกคน ผมจะซูมกล้อง ทุกคน มันคือใครวะ เฮ้ย ลุง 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 เฮ้ย เฮ้ย ลุงอย่านะ อย่านะ ลุงเป็นใครครับ ลุง ลุง อุ้ย ลุง แล้วมืดๆ อย่างนี้ลุงมาทำอะไร มาหาปลาหรือไงลุง หุย หุย เขาทำท่าแล้ววะ เฮ้ย เขากินอะไรอยู่วะทุกคน เขากินอะไรอยู่วะ นี่แหละทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นอาจารย์ที่นี่นะ ดู เขากินอะไรอยู่ดังจุกๆ เลย หินก้อนเบ้อเร่อเลย เขางัดได้เว้ยทุกคน ลุงครับ เฮ้ยลุง ดูดิทุกคน มันคืออะไรอะ ลุงเป็นใครมาจากไหน มาเต้นรำไว้ทุกคน เฮ้ย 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 กำลังหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ลุงครับ ลุงไปไหน ลุง เฮ้ย เขาเดินมาเลย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ทุกคน ผมต้องดึงมีดออกมานะ ต้องขอโทษขออภัยก่อนนะทุกคน สักครู่นะทุกคน ผมต้องป้องกันตัวนะทุกคน มันคือใครวะ มันคือใครไม่รู้นะ น่าจะเป็นไอ้คนที่โดน โอ้ย อยู่ไหนวะ ลุงครับ โอ้โห ลุงเป็นใครอะลุง มีเสียง มีเสียง แล้วหมาแม่งเห่าตลอดนะ ไม่รู้ว่าเห่าใครไม่รู้อะทุกคน หรือว่าอาจจะเตือนผมหรือเปล่า ไม่ให้ผมยุ่งเกี่ยวกับลุงคนนี้ป่ะ ลุงครับ หุยหุยดู ทุกคน ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดูเลย นั่น เห็นกันไหมทุกคน นั่นนะ โอ้ย มันคือใครวะ ลุง ลุงมาทำอะไรเนี่ย มืดๆ อย่างเนี้ย ลุงไม่ใช้ไฟฉายเหรอลุง ลุง จะหนีไปไหนอะ ทุกคน ลุงเขาไปไหนไม่รู้นะ เจอผมชักมีดออกมาเขาเริ่มกลัวผมเลยนะ เขาไปไหนวะ ดูดิ เดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าทุกคน ถามว่ากลัวไหม เราไม่กลัวหรอก น่าจะเป็นแบบ ก็ชี้หน้าเราเว้ย เขาเรียกเราอะ หลอกล่อเราเว้ย โอ้โห ผมว่าน่าจะเป็นไอ้ลุงคนนี้แบบว่า กับลูกศิษย์เขานะทุกคน น่าจะใช่เลยล่ะ ดูจากทรงนะทุกคน ผมต้องป้องกันตัวกับมีดนะ นั่น นั่น ทุกคนใช่ไหม หลอกล่อ หลอกล่อแล้วนะทุกคน นั่น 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 ใช่ไอ้ลุงคนนี้ ชาวบ้านเขาล่ำลือกัน ใช่ไหม ที่เขาล่ำลือว่าเขามาหาปลาแล้วทำไมต้องมาไล่กวดเขาอ่ะ คืนนี้ผมมาพิสูจน์เลย อยากจะรู้ว่าเก่งขนาดไหนออกมา ไม่ต้องเดินหนีผมเลย คุณมีของดีผมก็มีอยู่ มา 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 ทุกคน มันเตรียมพร้อมอาวุธนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องผม ขอให้คุ้มครองผมในค่ำคืนนี้ ฟัง เจ้าพ่อเจ้าแม่ธรณี ช่วยลูกชายคนนี้ด้วย เฮ้ย อย่า อย่านะ มา มา เฮ้ย ลุงเป็นใคร มาจากไหน บอกมา ทุกคน ดูท่าทางเขา เขาจะเอาอะไรสักอย่างจะเฟี้ยง อุ้ย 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 เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย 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 เขาใช้อะไรเฟี้ยงใส่วะ มา เขาไปไหนทุกคน เขากำลังทำอะไรสักอย่างนะทุกคน ตอนนี้ ทุกคน นั่น นั่น ถามว่ากลัวไหม เราไม่กลัวนะทุกคน เจอเหตุการณ์อย่างนี้ เฮ้ย อะไรวะ หรือว่าลูกศิษย์เขาหรือเปล่าวะ ทุกคน เขาเรียกลูกศิษย์เขาแน่ๆเลย อาจจะมีลูกศิษย์เขาเว้ย เฮ้ย ผมมาคนเดียวนะ คิดจะเอาลูกศิษย์มาก็เอามาเลย เก่งแค่ เฮ้ย ทุกคน เขาน่าจะมีลูกศิษย์ว่ะ เขาหลอกล่อเรานะทุกคน ตอนนี้ผมน่าจะจมมุมของเขานะ เขาหลอกล่อเนี่ย เขาปิดทางออกผมเลยทุกคน ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เลย เก่งจริงออกมา เฮ้ย มา มา นู่น เจาะจงอาจารย์เขาก่อนนะทุกคน เราต้องเจาะจงอาจารย์ มา ทุกคน เสียงโทษเลยนะตอนนี้ ไม่รู้ว่า เอ้า หายไปไหนวะ เอา ทุกคน หายไปแล้ววะ มาดิ เก่งจริงมา อย่ามาแค่เสียง โอ้ย นู่น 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 โผล่ขึ้นมาแล้ว นู่น นู่น ทุกคนเห็นไหม ลุง ผมรู้ว่าลุงก็มีของนะ เฮ้ย อะไรวะ ทุกคน เขามากันสองทางเลยวะ ฝั่งนี้ก็มานะทุกคน ฝั่งนี้ก็มา อันนี้เจอตัวเป็นๆเลย แล้วฝั่งนี้ได้ยินแค่เสียงนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะหลอกล่ออะไรเราวะ ไอ้เหี้ยนั้นผมชอบมากเลย อยากลองของเหลือเกิน ผมต้องตามล่าอาจารย์ของเขาก่อน เราต้องเก็บอาจารย์ให้ได้ เพื่อจะไม่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ลุง ลุงมาจากไหน กลับไปทางนั้นเลย ไอ้ห้วยลำนี้เขาไม่ต้องการลุง ทุกคน เขายืนทับเอวแล้วก็ หุ้ย เขาหันหลังหรือว่ามองหน้าวะ นี่แหละ ที่ชาวบ้านเขาเห็นกันทุกคน หุย อะไรวะ มาใกล้ขึ้นเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเป็นลูกศิษย์ของเขาอะ เก่งจริงออกมา ทุกคน แล้วก็เสียงฝั่งนี้ด้วยนะ เสียงฝั่งนี้ผมไม่รู้ว่าจะมาเจาะจงผมเมื่อไหร่นะ แต่ตอนนี้ผมต้องเจาะจงตรงนี้ก่อน ผมต้องปราบอาจารย์เขาก่อน หรือว่าอะไรให้ได้ก่อน นะโมสังโฆ นะโมสังโฆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ ที่ให้มีดเล่มนี้มา คืนนี้จำเป็นที่ผมต้องใช้แล้ว เฮ้ย จำเป็นที่ผมต้องใช้แล้วในค่ำคืนนี้ ขอให้ผมได้สังหารเขาหรือว่าให้เขากลับไปอยู่ที่อื่น ไม่ต้องมารบกวนชาวบ้าน ฟัง มา เฮ้ย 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 โอ้ย ทุกคน มันเอาหินเฟี้ยงใส่เลยวะ ทุกคน มันโหดร้ายเว้ยทุกคน ทุกคน มันใช้อะไรเฟี้ยงเนี่ย เริ่มมีเลย เฮ้ย เฮ้ย เก่งใช่ไหม ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มา บวกกันดิ เฮ้ย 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 มา มา โดน โดน มึง โดน มาดิ ทุกคน โดนหลายทีนะทุกคน มันหนีเลยเว้ย โดนมีดอาจารย์แล้ว โดนหลายทีเลย บอกแล้ว อย่ามายุ่งแถวนี้ ทุกคน เขาหนีแล้ว โห ทุกคน ต้องขอโทษ ผมไม่กล้าชี้นะ เปื้อนกับอะไร ผมจะไม่ให้ดูมีดนะ ทุกคนพิจารณากันเอง มา ไอ้ลูกศิษย์อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ไอ้ลูกศิษย์อะ ไอ้ลูกศิษย์ตัวเมื่อกี้ออกมา เฮ้ย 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 มันอยู่ตรงเนี้ยทุกคน จัดการอาจารย์มันได้แล้ว เหลือแต่ลูกศิษย์ตัวเดียวนะ ไหนวะ ไม่ ผมก็เดือดเหมือนกันนะทุกคน มา ผมเริ่มจะเดือดแล้วนะทุกคน แค่ไหนวะ เฮ้ย ออกมาดิวะ อาจารย์มึงเอากูจัดการเสียแล้ว เหลือแต่มึงอะ มา มา ทุกคน ผมต้องเช็ดไอ้นี้ก่อนนะ มา แค่ไหนวะ ไม่ จะตามล่าคืนนี้เต็มที่เลย อยากรู้มันอยู่ตรงไหน ชอบทำให้ เฮ้ย มา ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ใคร มา เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ทุกคน มาเว้ย มันมีลูกศิษย์มันด้วยวะ ทุกคน เขาหนีแล้ววะ มันหลอกล่อแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมเข้ามาในป่าลึกแล้ว มันหลอกล่อเว้ยเมื่อกี้ เจอกับมันมีอะไรสว่างสว่างข้างหน้าผมอะ เอาอย่างนี้ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเจอไหม มันหลอกล่อแล้วเว้ย แล้วอาจารย์มันไปไหนแล้ววะ เหลือแต่ลูกศิษย์ เก่งจริงออกมาอย่ามาหนี คืนนี้จะตามล่าทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์เลยมา แสดงว่าทุกคนเขามีลูกศิษย์เขายังไม่ได้ไปไหนนะลูกศิษย์เขานั่น ทน ผมจะพิสูจน์เลย มันหลอกล่อแค่ไหน เรามีมีดอาจารย์อยู่แล้วไม่ต้องกลัว ตรงไหน ทุกคนมันจะดิ้นอยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้มันอยู่ไหนนะ ไหนวะ มันหลอกล่อเราหรือเปล่าทุกคน เราก็ไม่รู้นะ เราต้อง ถอยก่อน ถามว่ากลัวไหมเราไม่กลัวนะทุกคนเพราะป่าลึกมากเลยตอนนี้ ต้องถอย แล้วต้องตั้งหลักเข้ามากันสองคนผมมาคนเดียวนะ แต่ถามว่ากลัวไหมอาจารย์ ให้ของดีมาก็ อาจจะโดนนิดๆหน่อยๆ อาจารย์เขาหายเลยนะทุกคน ทางไหนวะ หลบมุนมาเมื่อกี้ ไหนวะทุกคนลองขอโทษนะกองนี้นะ กำลังตามหาความจริงให้กับ พี่ๆ FC ก่อนนะ เอ้าแล้วมุนมาทางไหนวะ เอาทุกคน หาทางออกไม่เจอวะ เอาแล้วตรงนี้ตรงไหนวะทุกคน อุ้ย เอามีแต่ดงผักกูดวะทุกคนเฮ้ย ตรงไหนวะ เขาหลอกล่อเราเว้ย เขามีวิชาป้องกันตัวหรือเปล่าวะ วิชาทำให้เรา เฮ้ยแล้วก็เมียแล้ว ต้นหมากนี่วะ ต้นหมากนี่ไม่เคยเจอมาก่อนว่ามาจากไหนวะ ไปทุกคน ไม่ได้แล้วทุกคน ผมต้องเปิดป่าก่อน ให้ผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณที่ตรงนี้จงเปิดป่าให้กับลูกคนนี้ด้วยเถิดสิ่งที่ปิดตาผมขอให้เปิดป่าจงเปิดป่าอย่าปิดป่าเปิดป่าเปิดทาง ที่ผมเดินเข้ามาในที่ป่าแห่งนี้เปิดป่าให้กับลูกคนนี้ด้วยเถอะ สาธุสิ่งที่ผมเชื่อขอให้เปิดป่าสิ่งที่ผมนับถือขอให้เปิดป่าสิ่งที่ผมศรัทธาอยู่เปิดป่าให้กับลูกคนนี้ด้วยเถอะ สาธุ เฮ้ย เสียงกบอ่ะทุกคน เสียงกบแสดงว่า น่าจะอยู่ เราต้องกลับทางนี้ ยังกับมีอะไรบางอย่างเรียกเราให้กลับไป โอ้ย ทุกคน เดินมา โอ้ย โอ้โห มันคือมีแต่หนามมาทุก โอ้ย เจอแล้ว ทางออกทุกคน โอ้ย ผมต้องขอโทษพี่ๆ ด้วยนะ ผมก็กลัวอันตรายจาก ในเมื่อผมสังหารอาจารย์เขาเสร็จแล้ว มีแต่ลูกศิษย์คนหนึ่ง อยู่ไหนวะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้เหตุการณ์น่าจะเงียบแล้ว ผมวิ่งเข้าไป เขาหลอกล่อเราเมื่อกี้โน่นเลย ไกลมากเลย ผมวิ่งเข้าไปตามห้วยเนี่ย ไม่รู้ว่าไปถึงไหน ดีนะ เขาจะใช้คาถาบังตาผม เพื่อผมออกไม่ได้ดี ผมมีอาจารย์ที่ให้ปกป้องผม ให้เปิดทางนะ กลับมาถึงแล้วทุกคน ที่ตรงนี้ ถามว่ากลัวไหม เราไม่กลัวนะทุกคน มาพิสูจน์ให้ PSC ได้รู้เลย เอาละครับทุกคน ในค่ำคืนนี้ผมได้มาสังหารลุงที่เล่นของหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งบริเวณนี้ที่เขามาตายอยู่ตรงนี้ แบบว่าเขาเล่นมนต์ดำหรือว่าของเข้าตัวนะ ผมได้สังหารกับมีดอาจารย์ที่ผมบูชาไว้ ทุกคน ผมได้สังหาร แต่ว่าจะมีลูกศิษย์เขา ผมสังหารไม่เจอนะ หลอกล่อผม อาจารย์เขาโดนหนักนะทุกคน ผมจะไม่ชี้อะไรให้ดูนะ แต่ว่าน่าจะโดนหนัก อาจจะไม่ใช่คนนะ อาจจะเป็นคนที่เล่นของหรือว่าของเข้าตัวอะไร ผมก็พูดไม่ได้ ทุกคน เอาอย่างนี้ ในค่ำคืนนี้ผมมาพิสูจน์ความจริงให้พี่ๆ FC หรือว่าป้าน้าอาได้ดูกันแล้วนะ เขาก็ตอบโต้ เขาก็มีแรงเหมือนกัน แต่อาจจะสู้มีดอาจารย์ไม่ได้ หรือว่าของดีที่เราศรัทธาอยู่ทุกวันนี้นะทุกคน เอาอย่างนี้นะ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว ประมาณ 3 ทุ่มแล้วทุกคน เอาอย่างนี้ เพื่อไม่เสียเวลาทุกคน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับอาจารย์หนุ่มคนล่าท้าผีด้วยครับผม ความจริงมันต้องเป็นความจริงนะทุกคน คือลูกศิษย์เขากับอาจารย์เนี่ย อาจารย์กับลูกศิษย์เขาเนี่ย คือว่าตอนนี้ผมจัดการอาจารย์ได้แล้ว เหลือแต่ลูกศิษย์เขานะ ในค่ำคืนนี้ผมต้องขอลาพี่ๆ FC ทุกคนก่อนนะครับ